ผลงานนิดหนึ่ง ตอนนี้มีอะไรบ้างคะ?
Club Friday ค่ะ
อา
ถ่าย Club Friday อยู่ค่ะ แล้วก็
อืม
หนังเรื่องนี้นะคะ Take Me Home แล้วก็เพิ่งปิดกล้องนายเล่ห์เสน่หาไปค่ะ
ค่ะ ดู
Club Friday ตอนนี้ถ่ายถึงตอนไหนแล้วครับ
<chuckles>
แกรมมี่
ถ่ายถึงตอนไหนคือเพิ่งเริ่มถ่ายเพิ่งถ่ายไป3คิวเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็อัดแน่นมาก เพราะว่าเดี๋ยวเตรียมแต่ว่า
อา
Club Friday นี่น่าจะได้ดูกันประมาณมิถุนาค่ะ เพราะเป็นเรื่องที่6ใช่ค่ะ
ร่วมงานกับพี่ออยพี่ดาวเป็นไงบ้างเอ่ยดาวสำหรับ
ค่ะ
เออ
เรื่องนี้
ดาวน้องพิมพ์ดาวนะคะ
ค่ะ
ก็ดาวพิมพ์ทองกับพี่ออยธนา <chuckles> คือก็สนุกดีค่ะที่พี่ออยไม่เคยเจอกันเลยไม่เคยได้ร่วมงานกันนะคะแล้วก็ สนุกเป็นเรื่องราว drama คือ Club Friday ก็คง drama อยู่แล้วค่ะ
อืมค่ะ
ฝากแฟนๆไหมติดตามเนาะสำหรับ Club Friday
ใช่ค่ะก็ฝาก Club Friday ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
เหมือนตอนนี้
<chuckles>
วิวคะกับ
เราแบบ ออกงานอีเวนต์เยอะเพราะว่าแบบเริ่มปิดกล้องหมดแล้ว
คือก็ใช่ค่ะก็พอดีละครเพิ่งปิดกล้องแล้วเราก็ว่างแล้วคือตอนนี้แบบโปรโมตหนังค่ะก็เลยได้มาเจอตามอิเวนต์บ้างค่ะ
ค่ะ
เหมือนช่วงนี้หายไปจากหน้าจอหรือเปล่า
เป็น อืม
ใช่ใช่ค่ะก็หายไปถ่ายมาให้ดูกันนะคะแต่ว่าอันนี้มันแล้วแต่คิว
ค่ะ
on air เพราะว่า
อืม
เห็นว่าละครทางช่องวันเยอะมากเลยวิวก็ต่อคิวอยู่ค่ะ
อืม ค่ะ
กับหนังนี่เป็นเรื่องแรกหรือเปล่าคะ
ซึ่ง หนังเรื่องแรกค่ะใช่ค่ะแล้วก็แต่ว่าละครก็จะได้ดูกันน่าจะปลายปีเนี้ยแล้วค่ะไล่ออกมาที่ปิดกล้องไปแล้วค่ะ
อืม อย่างงานอิเวนต์ก็ไม่ค่อยได้เห็นเลยช่วงนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าอิเวนต์เป็นแบบคิวละครค่ะ
ค่ะ
ยำ
ใช่แล้วคือวิวแบบอย่างตอนนั้นถ่ายหนังก็คิวโอ้ก็ยากเพราะฉะนั้นเขาให้คิวมาเราก็แบบกว่าจะเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้อิเวนต์แล้วก็กับพี่ออยธนาก็คิวยากกัน
อา อา
อืม
อีกที่จะเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาอย่าง
เพิ่มขึ้นไหมเอ่ยจากพอปิดกล้องแล้ว
ก็มีเรื่อยๆค่ะแต่แค่ว่ามันรับได้มากขึ้นเพราะเราไม่ติดละครแล้ว
ค่ะ อืม อย่างตอนที่ทำงานถ่ายละคงละคร อย่างเงี้ย มีอิเวนต์ติดต่อเข้ามาเยอะไหมคะ?
ก็มีบ้างค่ะคือมีบ้างเรื่อยๆแต่ว่าเราไม่ได้แบบเจ้าแม่อิเวนต์อยู่แล้วก็แค่ปกติทั่วไปค่ะ
อืม อืม ชวดเงินไปเยอะไหมคะ?
ก็ ปกตินะคะเพราะว่าปกติที่ปีอื่นๆที่ผ่านมาก็ไม่ได้รับอิเวนต์อะไรขนาดนั้นเลย
อืม
เสียดายไหมพี่วิวพอต้องปฏิเสธอีเวนต์ไปเยอะขนาด
อืม เออ
ไม่นะก็คือละครมันทำให้มีอิเวนต์น่ะค่ะถ้าเราไม่ถ่ายละครมันก็ไม่มีงานอื่นๆใช่
อืม อืม ค่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่คนมองเห็นค่ะเพราะว่าจริงๆเราก็อยู่ตรงนี้มาสักพักแล้วอะค่ะแต่ก็แล้วแต่ก็คือมีคุยๆมาแต่เราก็คงหาแบบที่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่ต้องเออ
อันนี้วิวไม่ทราบจนกว่าวิวจะแบบได้ทำงานนั้นคือเป็นคุณแม่ดูแลอะค่ะใช่
เหมือนเราก็เริ่มปลงๆเรื่องพรีเซนเตอร์แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ปลงก็ยินดีต้อนรับนะคะ
ค่ะ
คืออันนั้นคือเป็นทาง
อืม
Exact กับคุณแม่ดูแลเราก็เลยไม่ทราบว่าเป็นยังไงเพราะว่าเขาก็ดูความเหมาะสมด้วยว่าเออโอเคไหมแต่ละตัวที่แบบติดต่อเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อย่างดาราคลื่นลูกใหม่เดี๋ยวนี้ก็เยอะขึ้นพี่วิว
ใช่แล้ว
หวั่นๆบ้างไหมเอ่ยกับกระแสเราเองอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็นไปตามชีวิตตามอายุค่ะ
อืม
ค่ะ
เราก็มีงานอยู่ปกติก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรค่ะก็
อืม อืม
พอแรกๆที่เราเข้ามาก็คงเป็นแบบนั้นแล้วมันคืออยู่ไปเรื่อยๆก็ตามอายุตามวัยไปเรื่อยๆ
ไม่ได้กลัวแบบ
อย่างเราเอง
ไม่ได้กลัวแบบรุ่นน้องแบบแย่งงานแย่งพรีเซนเตอร์
ไม่หรอกแต่ละคนก็มีทางของตัวเองค่ะ
ค่ะ
เหมือนอย่างเราก็ถ่ายละครมาเยอะมากแต่ว่าพอออกมาละครใหม่ๆก็เป็นของรุ่นใหม่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คงแล้วแต่จังหวะเวลาแล้วแต่ว่าผู้ใหญ่วางไว้ยังไงบางทีมันเวลาของเราตรงนั้นอาจจะเป็นเวลาที่แบบเราดีที่สุดก็ได้ค่ะก็ไม่ต้องไปเร่งมันคือถ้ามันใช่มันก็ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมกับ
เออเราก็ไม่ได้ไม่มีงานทำ
ไม่ได้ซีเรียสอะไร
ค่ะ
<chuckles> ทุกๆวันก็ถ่ายละครอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาค่ะกับหน่องตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็เรื่อยๆค่ะ
อืมทำงานเยอะอย่างงี้ได้เจอกันบ้างไหมคะ
ก็ได้เจอบ้างค่ะ
อย่างงานคู่ล่ะพี่วิวจะมีโอกาสได้เห็นบ้างไหมเอ่ยแบบ
อืม อา
ถ้า
ออกอีเวนต์อะไร
ก็ถ้ามีติดต่อมาก็รับได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ
อาอืม
ตอนนี้คือยัง
ยะเออก็มีติดต่อมาแต่ว่าคิวมันไม่ตรงกันน่ะค่ะวิวถ่ายบ้างหรือหน่องถ่ายบ้างแล้วแต่
อืม ถ้าคิวตรงกันก็มีโอกาสที่จะได้เห็น
ใช่ค่ะก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไร
อืม
สรุปว่าเป็นแฟนกันหรือยังคะตอนนี้
อืม
เปล่าค่ะคุยๆกันอยู่ค่ะ
อืม อืมคุยจะ
แค่คุยเหรอคะยังไม่ขยับสถานะอะไร
ก็ให้มันเป็นไปอะค่ะไม่
ค่ะอืม
เรื่อย
มันติดที่อะไรคะ
ค่ะ ก็ไม่รู้อะค่ะก็คุยๆไปอย่างเงี้ยค่ะ
ๆเรื่อยๆ
อืม
ตอนนี้ยังคุยกับหน่อง
อืม ใช่ค่ะใช่
อืมให้สถานะยังไงดีอะคะทั้งคู่
คนรู้ใจสนิทที่สุดอะไรอย่างนี้
ก็สนิทค่ะ
อืม
สนิทที่สุดใน
ค่ะ
สนิท
ตอนนี้
ที่สุดเลย
ใช่ค่ะ
สงกรานต์นี้มีจะไปเที่ยวไหนกันไหมคะ
อา
อ่าวิวน่าทำงานนะคะแต่หน่องเขาเหมือนมี
อืม
plan อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อา
เป็นแฟชั่น
จะมี
ครอบครัว
คู่ไหม
อา
ก็ถ้ามีติดต่อมาก็รับค่ะ
ค่ะ
มีโอกาสเข้าไปเจอคุณแม่พี่ห
อืม
อา
น่องที่บ้าน
เข้าไปกราบคุณแม่
ไม่ค่ะไม่ยังไม่ได้ไปอะไรกันอย่างงั้นค่ะ
อืม
ก็แล้วแต่จังหวะเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอันนั้นวิวว่ามันก็มากไปหน่อยไหม
อืม
<chuckles> มันก็เป็นคุยกันปกติทุกวันไปเรื่อยเรื่อยๆแล้วแต่ถ้ามีโอกาสได้เจอคุณแม่ก็ทักทายสวัสดีอย่างงี้มากกว่าค่ะ
<chuckles> ค่ะ อืม อืม
มีโอกาสได้เจอบ้างหรือยังเอ่ยสำหรับพี่
บ้างค่ะตามงานถ้าเจอคุณแม่ก็ทักทายแต่ว่าไม่ค่อยได้เจอเลยค่ะ
แล้วพี่หน่องเองมีโอกาสได้เจอคุณแม่เราบ้างไหม
อืม
ก็เหมือนประมาณที่วิวได้เจอคุณแม่หน่องอะค่ะคือแบบนานๆทีค่ะ
สำหรับคุณแม่เราเองไฟเขียวสำหรับหน่องพี่หน่องไหมเอ่ย
คุณแม่ก็ดูๆไปด้วยค่ะคือคุณแม่ไม่ได้ว่าไฟเขียวไฟแดงอะไรก็เหมือนแม่รู้สึกว่าเป็นเพื่อนลูกทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็
อา อืม
อืม
จะดูคือถ้าไม่ดีต่างหากที่จะแบบสกรีนออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โอเค